สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์วันนี้นะคะ พี่หญิงก็จะพาทุกคนมารู้จักกับกิจกรรมนี้ ว่าเล่นยังไงให้คุ้ม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ มา อันดับแรกนะคะ กดเข้ามาเลย เราต้องไปดูว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไงก่อน กดมาตรงนี้เลยค่ะ ตรงลูกศร อันดับแรกเลยเขาบอกว่าสามารถซื้อได้สูงสุด สาม skin เท่านั้น ในวงเล็บบอกว่าควรเลือกซื้อทีละหนึ่ง skin จะทำให้เราหา skin ได้ง่าย สอง โปรดทราบว่าเหรียญสามารถใช้แลกชิ้นส่วน skin ที่ ห้า ได้เท่านั้น ระยะกิจกรรมนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม ผู้เล่นจะต้องสะสม skin แบบเดียวกันให้ครบ ห้า ชิ้น เพื่อแลก skin นั้นๆ โดยกดรับที่แลก skin สาม นะคะ ผู้เล่นสามารถกดสุ่มเพื่อหาชิ้นส่วน skin ได้ตามที่ต้องการเลย จะถูก refresh ทั้งหมดแบบ สอง แบบนะคะ การสุ่มแบบปกตินะคะ จะใช้ เก้า คูปองต่อ หนึ่ง ครั้ง และเป็นการสุ่มหาชิ้นส่วนในระดับ limited นะคะ สีส้มทุกๆ หนึ่ง ครั้งจะได้รับ หนึ่ง เหรียญ แล้วก็การสุ่มแบบพิเศษนะคะ จะใช้ สิบเก้า คูปอง เพื่อการสุ่มหา หนึ่ง ครั้ง จะเป็นการสุ่มหา skin ระดับ เอส ที Miracle แล้วก็ Ultimate นะคะ ทุกๆ ครั้งที่สุ่มนะคะ จะได้รับ สอง เหรียญทองนะคะ อันดับที่ สี่ นะคะ ผู้เล่นสามารถใช้เหรียญได้รับจากการสุ่มแลก skin ได้ที่ร้านค้าชิ้นส่วนนะคะ สามารถแลกได้ชิ้นส่วนที่ ห้า เท่านั้น การันตีได้รับ skin ในทันที ห้า นะคะ เมื่อเล่นครั้งแรกนะคะ จะสามารถสุ่มฟรีได้เรื่อยๆ เพื่อหา skin ที่เราต้องการ หลังจากนั้นนะคะ กดซื้อชิ้นส่วนแรกนะคะ ไปแล้วผู้เล่นจะต้องใช้คูปองในการสุ่มครั้งถัดไปนะคะ อันดับที่ หก นะคะ ผู้เล่นสามารถซื้อ skin ได้แค่ สาม skin เท่านั้น และไม่ซ้ำกัน สามารถกดซื้อ skin ได้ครบ สาม skin แล้วจะไม่ จะไม่สามารถใช้ เอ่อ เลือกซื้อ skin อื่นได้อีกนะคะ อันดับที่ เจ็ด นะคะ ผู้เล่นสามารถดูรายละเอียดได้จาก skin ทั้งหมดโดยกดที่รางวัล อันดับที่ แปด นะคะ โอกาสที่จะเจอ ชิ้นส่วนนะคะ จากการสุ่มปกตินะคะ หากครอบครองชิ้นส่วนหนึ่ง skin ที่ไม่สำคัญ โอกาสเจอชิ้นส่วนชิ้นที่สองก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชิ้นถัดไปก็ ยี่สิบห้า ชิ้นที่สี่ก็ สิบห้า ชิ้นที่ห้าก็ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เรียกง่ายๆว่าชิ้นที่ห้านะคะ จะหายากมากยิ่งขึ้น อันดับที่สองนะคะ ในการครอบครองชิ้น ชิ้นส่วนที่สองนะคะ ไม่ซ้ำกันก็ประมาณ สิบห้า แล้วก็ สิบสองจุดห้า แล้วก็ชิ้นที่สี่ก็ เจ็ดจุดห้า ชิ้นที่ห้าก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันดับที่สามก็ หากครอบครองชิ้นส่วน สาม skin นะคะ ไม่ซ้ำกันโอกาสที่เจอชิ้นส่วนนะคะ ก็จะลดน้อยลงไป อ่ะ เรียกได้ง่ายว่าเราจะต้องเล่นไปทีละหนึ่งชิ้นส่วนนะคะ จะเจอง่ายขึ้น ซึ่งพี่หญิงเองบอกไว้เลยว่าพลาดจริงๆ พี่หญิงไปกด ซื้อสาม skin มันก็เลยทำให้หายากมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่จะหาชิ้นส่วนแบบพิเศษนะคะหนึ่ง skin ยี่สิบ สิบห้า แล้วก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ศูนย์จุดหก นะคะ อันดับที่สองก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดห้า สี่จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันดับที่สามนะคะ ก็จะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ สี่จุดห้า แล้วก็ สองจุดเจ็ด แล้วก็ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ พูดง่ายๆก็คือหากเรานะคะ เขาเรียกอะไรสะสม skin สาม skin ถ้าเรายิ่งไปสุ่มมันก็จะยิ่งโอกาสเจอชิ้นที่ห้าลดน้อยลง เพราะฉะนั้นเล่นไปทีละ skin ย้ำนะคะว่าเล่นไปทีละ skin หลังจากที่ผู้เล่นนะคะ อันดับที่สิบนะคะ กดรับ skin เรียบร้อยแล้วรางวัลจะถูกส่งไปยังกล่องจดหมายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราสามารถกดรับได้เลย แล้วก็ตรวจสอบว่าในกล่องจดหมายนะคะ เราหาก หากกล่องจดหมายเต็มนะคะ ของรางวัลจะ อาจจะสูญหายได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะรับรางวัลนะคะ ให้เคลียร์กล่องจดหมายเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะรับรางวัล หากนะคะ skin หายหรือว่าอะไรก็ติดต่อ Garena rov Thailand ได้เลยที่เว็บไซต์นี้ มาในส่วนของรางวัลนะคะ เรากดมาที่ตรงนี้เลย การสุ่มแบบปกตินะคะ ของรางวัลก็จะมีแบบนี้เลย โอ้โห เรียกได้ว่าก็มี skin สวยๆงามเยอะอยู่เด้อแม่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยจะจ๋า ในส่วนของการสุ่มแบบพิเศษนะคะ ก็จะมี skin แบบนี้เลย เรียกได้ว่ามีแต่ระดับสูงนะคะ Ultimate แล้วก็ Miracle ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นี่ ส่วนที่พี่หญิงอยากได้นะคะ เป็น skin ของไวโอเลตตัวนี้ที่พี่หญิงจะเอานะคะ อ่ะ มาต่อกันที่ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าเอ่อจะมีนะคะ นี่ไงศูนย์ทับห้านี่ก็คือมีแล้วศูนย์ทับห้านี่ก็คือเรามีเหรียญศูนย์แล้วก็ถ้าเราอยากได้ skin นี้เราต้องหาให้ได้ห้าเหรียญประมาณนั้นเลยค่ะ การสุ่มนะคะ แบบปกติเสียเก้าคูปอง แล้วก็จะได้หนึ่งเหรียญทอง การสุ่มแบบพิเศษนะคะ ก็จะได้เฮ้ยการสุ่มแบบพิเศษนะคะ ก็จะใช้สิบเก้าคูปองได้สองเหรียญทองนี้เลยค่ะ ร้านชิ้นส่วนตรงนี้ชิ้นส่วนที่ห้าเราสามารถแลกได้ตรงนี้เลย นี่นะคะก็จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะคะ ยิ่งถ้าสมมุติ skin มีระดับมากยิ่งขึ้น ก็จะใช้เหรียญทองในการแลกมากยิ่งขึ้น ซึ่งพี่หญิงนะคะก็ได้แลกไปแล้วของไวโอเลตนะคะแปดสิบเหรียญแล้วก็ skin ไฮยาเตะนะคะแบบธรรมดาตัวนี้เลยสี่สิบเหรียญนะคะ ซึ่งเราจะต้องแลกนะคะในเหรียญที่ห้าย้ำว่าเหรียญที่ห้าเท่านั้นโอเคนะคะ จะมาแลกที่แบบ เหรียญที่สามเหรียญที่สี่ไม่ได้นะ ต้องแลกเหรียญที่ห้าก็จะการันตีรับ skin ไปเลย ในส่วนของการรับ skin นะคะ กดมาที่ตรงนี้เลยค่ะ แลก skin นะคะ ก็จะมากดที่ตรงนี้ ก็จะเห็นได้เลยว่าศูนย์ทับห้าแล้วก็ศูนย์ทับห้าแล้วก็หนึ่งทับห้าอันนี้จะเป็นที่บอกนะคะว่าเราจะสามารถแลกได้หรือยังประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ถ้าสมมตินะคะอีกนิดตรงนี้ก็จะมีหนึ่งทับห้านั่นก็คือพี่หญิงมีเหรียญอีกนิดอยู่ฮะเอ้ยอยู่หนึ่งเหรียญแล้วก็ถ้าจะใช้แลกต้องใช้ประประมาณห้าเหรียญประมาณนี้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวพี่หญิงจะมาสรุปให้เลยว่าหนึ่งเลย ต้องแลกทีละ skin ย้ำว่าแลกทีละเหรียญ หาทีละเหรียญอย่าหาแบบพี่หญิงนะคะ สามเหรียญนี่ก็คือหายากมาก ซึ่งพี่หญิงแบบไม่น่าไปกดมั่วซั่วน่าจะอ่านก่อน ซึ่งพี่หญิงก็ไม่แบบไม่ได้อ่านแตกฉานไง ก็อยากจะมาเตือนน้องๆว่ามันเล่นยังไงถึงจะคุ้มนะคะ พี่หญิงก็เสียไปประมาณ หกร้อย คูปอง เพื่อแลกกับ เอ่อไวโอเลตสีขาวแล้วก็ฮายาเตะตัวนี้ก็ถามว่าคุ้มไหมก็ คุ้มอยู่ เออ คุ้มอยู่นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็มาบอกที่เล็กๆในการเล่นกิจกรรมนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า